สวัสดีค่ะพี่ๆค่ะมาพบกันเช่นเดิมนะคะพี่98ล้านนัดพระเครื่องนะคะพี่สแกน QR code เพื่อเพิ่มเพื่อนนะคะ 062-617-2609 นะคะพี่98ล้านนัดพระเครื่องนะคะสแกน QR code แล้วส่งสติกเกอร์ทักทายไว้นะคะพี่จะได้รู้ว่าเราเป็นเพื่อนกันแล้วนะคะพี่ค่ะมาชมชิ้นแรกของวันนี้ก่อนเลยนะคะชิ้นแรกนะคะพี่เป็นมีดหมอนะคะพี่ค่ะมีดหมอ หลวงพ่อเดิมนะคะพี่จ้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ค่ะนี่ สวยๆแบบนี้นะคะมีดหมอนะคะพี่ จ้าเป็นไม้มงคลนะคะพี่รัดแหนบมาแบบนี้นะคะ ตรงนี้เป็นได้ไฝฝิ่นนะพี่ได้ไฝฝิ่นนะคะพี่เป็นแบบนี้นะคะพี่นี่ ความยาวของมีดนะคะพี่ขาอยู่ที่5นิ้วนะคะพี่ ใบมีดอยู่ที่5นิ้วเนาะจ้ะแล้วรวมด้ามจับด้วยอยู่ที่รวมทั้งด้านจับด้วยอยู่ที่ประมาณ9นิ้วนะจ๊ะพี่จ๋าเป็นมีดหมอนะจ้ะนี่สวยงามแบบนี้เลยนะคะลายสวยๆตรงนี้จะมีแผ่นทองแปะนะคะพี่ขาเป็นแบบนี้นะจ้ะพี่ จ้าสวยๆแบบนี้นะคะ 1,500 นะคะพี่สำหรับมีดหมอเล่มนี้นะคะพี่ 1,500 บาทนะจ๊ะต่อมานะคะพี่เป็นเขาควายนะคะพี่ นี่ ด้ามจับนี้เป็นเขาควายนะคะพี่แบบนี้นะจ๊ะนี่ สวยๆแบบนี้นะคะพี่ขานี่ เป็นของหลวงพ่อเดิมเช่นกันนะคะพี่นี่ แป๊บนึงนะจ๊ะพี่นุชขออ่านก่อน หลวงพ่อกวยจ้ะพี่ จ้าพี่ตรงนี้นะจ๊ะพี่เป็นเขานะพี่นะนี่ เขาควายนะจ๊ะพี่นะจ๊ะพี่ หลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่ขนาดความยาวนะคะที่ใบมีดอยู่ที่5นิ้วเหมือนกันนะจ๊ะพี่ด้ามนี้ 1,200 นะจ๊ะพี่สวยเดิมเก่าเดิมแบบนี้เลย 1,200 บาทนะจ๊ะต่อมานะคะพี่เป็นตะกรุดนะจ๊ะพี่จ๋า ตะกรุด นี่ ตะกรุด เก่าๆสวยๆแบบนี้นะคะพี่เป็นตะกรุด หลวงปู่บุญนะคะพี่ขานัดได้มาเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะมีถึง4ดอกด้วยกันนะคะพี่900 บาทนะจ๊ะพี่900 บาทสำหรับตะกรุดนะ900 บาทมีความยาวนะคะพี่ขานี่ นี่จ้ะ นี่เลยนะจ๊ะพี่นี่จ้าตะกรุดสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ขา900 บาทนะจ๊ะต่อมานะคะพี่ มาชม นี่จ้ะพี่ งาแกะสิงนะคะพี่นี่งาแกะสิงนะ ค่ะเป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ อยู่ในกรอบสีน้ำตาลแบบนี้นะคะพี่หาเลี่ยมน้ำตาลนะพี่เนาะ900 บาทจ้า ต่อมานะคะพี่เป็นจิ้งเป็น อะไรนะพี่นะหลวงพ่อน้อยนะจ๊ะพี่นี่หลวงพ่อน้อยนะคะพี่ค่ะ ด้านหลังมีรอยจานแบบนี้นะคะพี่ จ้ะ700จ้าชิ้นนี้700นะจ๊ะพี่ชิ้นนี้700นะจ๊ะ จ้ะต่อมานะจ๊ะพี่เป็นพระพิฆเนศจ้านี่พระพิฆเนศนะ นี่เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ขาพระพิฆเนศนะใต้ฐานเป็นแบบนี้700เช่นกันจ้าพี่จ๋า700นะจ๊ะ ต่อมานะจ๊ะพี่เป็นจิ้งจกนะจ๊ะพี่จิ้งจก หลวงพ่อหน่ายวัดบ้านแจ้งนะคะพี่ขาจิ้งจก2หัว3หัวนะคะพี่ นี่จ้า700จ้าพี่จ๋า700นะสำหรับจิ้งจกจ้าพี่ EP นี้นะคะมีพระเยอะนะฝากพี่รับชมจนจบเนาะพี่เนาะนี่ต่อมานะคะพี่มาชมโปรโมชั่นองค์ละ600นะคะพี่ค่ะ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะคะพี่องค์นี้สวยมากเลยนะคะ หลวงพ่อเงินมีหลายองค์นะจ๊ะพี่พี่นี้นี่องค์ที่1นะคะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะ สวยงามนะคะพี่600บาทนะสำหรับหลวงพ่อเงินองค์ที่1นะต่อมานะคะพี่ เป็นพิมพ์ ขี้ตาเช่นกันนะคะพี่ขานี่องค์ที่2นะคะ องค์ที่2นะคะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะพี่ชอบ2องค์รับ2องค์นะลดทันทีเลยค่ะเหลือ 1,000 บาทนี่องค์ที่2นะคะ600บาทนะจ๊ะต่อมานะจ๊ะพี่องค์ที่3นะคะพี่ค่ะเป็นพิมพ์ขี้ตาเช่นกันนะคะพี่ ด้านข้างนะคะด้านหลังนะคะพี่ อันนี้เป็นเนื้อขันนะคะพี่ค่ะสวยๆแบบนี้เลยใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะพี่600บาทเช่นกันนะคะพี่ค่ะ600บาทนะ1 2 3นะคะขี้ตามี3องค์นะต่อมานะคะพี่องค์ที่4นะคะ ยังเป็นขี้ตาอยู่นะจ๊ะ องค์ที่4นะพี่นะด้านข้างนะ นะคะ จะพี่ด้านข้างอีกข้างหนึ่งใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะมี4องค์นะคะชอบองค์ไหนพี่เลือกเลยนะนี่องค์ที่4แล้วนะคะพี่ขาขี้ตานะ600บาทนะจ๊ะต่อมานะคะพี่ นี่จ้า เป็นแหวกม่านผงน้ำมันนะจ๊ะหลวงพ่อกลวยนะคะพี่นี่ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะนี่จ้ะ600บาทเช่นกันนะคะพี่600บาทนะจ๊ะ ต่อมานะคะเป็นเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะคะพี่ค่ะ เจ้าสัวหลวงปู่บุญนะคะพี่เหรียญเจ้าสัวนะ600บาทเช่นกันนะคะพี่ค่ะ มีรอยจานนะพี่เห็นรอยจานไหมมีรอยจานนะคะพี่600บาทเช่นกันนะคะพี่600บาท ต่อมานะคะพี่ เป็นนี่จ้า หลวงพ่อทานะคะพี่นี่หล่อโบราณนะคะพี่เหรียญหล่อหลวงพ่อทานะคะพี่ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะ600บาทเช่นกันนะคะพี่600บาทเช่นกันนะจ๊ะ ต่อมานะคะพี่เป็นวัดอนงนะคะพี่ขานี่ เมกะฟิตเมกะพัทสวยงามนะคะพี่ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ จ้าใต้ฐานนะจ๊ะพี่600เช่นกันนะคะพี่ขา600บาทนะคะ ต่อมานะจ๊ะพี่ นี่จ้าหลวงพ่อทานะคะพี่ค่ะ หลวงพ่อทานะคะพี่ เอากรอบสวยๆแบบนี้เลยนะคะนี่จ้า600 บาทนะคะพี่ค่ะ600 บาทนะ จ้าต่อมานะคะพี่ เป็นปิดตานะคะพี่ค่ะ ปิดตาแข้งหมอนนะจ๊ะพี่เนาะใส่ตลับมาแบบนี้เลยนะคะพี่นี่ หลักทองสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ค่ะ600 บาทเช่นกันจ้า600 บาทนะจ้า ใบเสมานะคะพี่เป็นเนื้อชินนะคะพี่ใบเสมาพระพุทธชินราชเป็นเนื้อชินนะคะพี่นี่ เก่าเดิมสวยเดิมแบบนี้เลย600 บาทนะคะพี่ขา600 บาท ต่อมานะคะพี่ มาชมนี่จ้า พระลีลานะคะพี่ขาลีลาเม็ดขนุนเนาะ ใส่กรอบมาเรียบร้อยแล้วนะคะพี่ขานี่ลีลาเม็ดขนุนเนาะนี่ใส่กรอบมาเรียบร้อยแล้ว600 บาทเช่นกันนะจ๊ะพี่600 บาทเช่นกัน ต่อมานะจ๊ะพี่จ๋า นี่จ้า หลวงปู่ทวดตัวทอนะคะพี่ สวยงามนะคะพี่วัดช้างให้เนาะใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้ะ พี่สามารถขอภาพเพิ่มเติมจากนัดได้เลยนะคะพี่นี่องค์นี้นะ600 บาทเช่นกันนะคะพี่หา600 บาทนะจ๊ะตัวทอนะ600 บาท ต่อมาจะไปที่องค์ละ700แล้วนะคะพี่ นี่จ้ะ หลวงปู่ทิมนะคะพี่ กิ่งหลวงปู่ทิมนะคะพี่ นี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่ นี่ จ้ะ องค์นี้700 บาทนะจ๊ะพี่สำหรับกิ่งหลวงปู่ทิมนะ700 บาทนะจ๊ะ ต่อมานะจ๊ะ จ้ะ ตักน้ำนะคะพี่ขา เลี่ยมมาแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ ไม่ได้เลี่ยมพี่ใส่กรอบพูดผิดนะคะด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะสำหรับพระปากน้ำนะคะพี่700 บาทจ้า700 บาทนะจ๊ะ นี่จ้าพี่ หลวงพ่ออีนะคะพี่ใส่ตลับมาแล้วนะคะพี่ใส่กรอบมาแล้วนะคะ ปี73นะคะพี่2473นะคะหลวงพ่ออีเนาะสัตหีบเนาะพี่เนาะนี่จ้า เหรียญกลมแล้วจ้าพี่นี่จ้า700 บาทเช่นกันจ้า700 บาทนะจ้า ต่อมานะคะพี่ขา ชม นี่จ้ะ หลวงพ่อกวยนะจ๊ะพี่ ด้านหลังเป็นสิงห์นะคะ สวยงามแบบนี้เลยด้านหลังเป็นสิงห์ นะคะพี่นี่จ้ะ ชิ้นนี้นะคะพี่900 บาทเนาะจ้า นี่นวะนะคะพี่เหรียญหลวงปู่ทิมเป็นนวะนะคะพี่นวะลงยานะพี่นะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่สวยงามมากเลย900 บาทนะจ๊ะพี่900 บาทนะสำหรับนวะลงยานะ900 บาทนะจ้า ต่อมานะจ๊ะ อันนี้เป็นหลวงพ่อกวยเช่นกันอ่ะพี่ EP นี้มี2เหรียญนะอันนี้เป็นอันปาก้านะคะพี่ด้านหลังเป็นหนุมานนะคะพี่มีชายจีวรด้วยนะจ๊ะ900 บาทเช่นกันนะจ๊ะพี่900 บาทเช่นกันนะจ๊ะ ต่อมาเป็นนี่จ้ะพี่พระสมเด็จ วัดเกตนะคะพี่นี่ สวยงามนะคะพี่พระสมเด็จวัดเกตนะนี่จ้ะพี่จ๋าสวยๆแบบนี้นะ900 บาทเช่นกันนะคะวัดเกต900 บาทนะหลวงพ่อแดงนะคะพี่วัดเขาบันไดอิฐนะคะพี่ค่ะ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะพี่เนาะเป็นเหรียญ นี่ทองแดงนะพี่นี่เรียมมาเรียบร้อยแล้วขึ้นคอได้เลยนะจ๊ะพี่เหรียญนี้นะ900 บาทเช่นกันนะจ๊ะพี่900 บาทเช่นกันนะคะจ้ะ ต่อมานะจ๊ะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธร เหรียญนี้สวยงามนะพี่นะปี60 2460นะพี่นะนี่ เก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ900 บาทเช่นกันนะจ๊ะพี่900 บาทนะต่อมานะคะพี่ เป็นเหรียญนี่ค่ะหลวงพ่อกั่นนะคะพี่ หลวงพ่อกั่นวัดพญานะคะพี่ด้านหลังเป็น แบบนี้นะคะ เหรียญนี้900 บาทเช่นกันนะพี่นะสวยๆทุกเหรียญเลยนี่เหมาได้มาใหม่นะจ๊ะพี่900 บาทนะเจ้าของเดิมเขาแกะทองออกนะพี่นะนี่900 บาทนะ ต่อมานะจ๊ะพี่ พ่อปานนะคะพี่ ใส่ตลับมาสวยงามแล้วนะคะพี่ตลับจิวเวลรี่สวยงามแบบนี้เลยนะคะพี่ขึ้นคอได้เลยนะคะพี่ขาหลวงพ่อปานนะนี่จ้ะพี่900 บาทเช่นกันนะคะพี่900 บาทนะคะ ต่อมานะคะพี่เป็น หลวงพ่อเดิมนะคะพี่องค์นี้สวยสดงดงามเลยพี่นี่สวยสดงดงามเลยนะคะพี่ ใต้ฐานเป็นรอยจานแบบนี้นะคะพี่ สำหรับหลวงพ่อเดิมนะ900 บาทเช่นกันนะคะพี่900 บาทเช่นกันฝากพี่ๆนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะกดติดตามให้นั้นหน่อยนะพี่นะคนติดตามยังน้อยมากนะจ๊ะสำหรับ EP นี้นะคะนัทต้องขอกราบขอบคุณพี่ๆนะคะติดตามรับชมรับฟังนะคะพี่สวัสดีค่ะ